สำหรับผิวของเรานะคะ โดยเฉพาะเรื่องของฝ้านะคะ กระจุดด่างดำผิวไม่สม่ำเสมอผิวดูแบบสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าเขาจะลงลึกไปถึงระดับของเซลล์เลยทีเดียวสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาแบบฝ้าหนาๆนะคะ เป็นมานานรักษาไม่หายสักที หรือว่าใครที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของแสงแดดนะคะ ยังไม่เป็นแต่ว่าอยากจะป้องกันนะคะ ก็รับประทานได้หรือว่าใครที่มีผิวไม่สดใสนะคะ รู้สึกร่างกายดูแบบผิวมันดูโทรมๆหรือว่าฝ้าจากฮอร์โมนก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะ เพราะว่ามันลงลึกถึงระดับเซลล์จริงๆ นัดแนะนำเลยนะคะ ทานเป็นประจำทุกวันนะคะ เช้า 2 เย็น 2 ก็ได้นะคะ ซึ่งเขาจะมีเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ จะมีช้อนให้แล้วเราก็สามารถที่จะตักทานนะคะ 2 เช้า 2 เย็นนะคะ แล้วก็มีแบบซองด้วยเดี๋ยววันนี้นะจะมาทดลองนะคะว่าแบบซองนะคะจริงๆง่ายมากนะคะ ก็คือแค่แกะออกมานี่ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ฉีกแล้วก็ชงดื่ม อันนี้นะคะก็คือ 1 ซองกับน้ำ1แก้วนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ ผิวเราก็จะ